โดยเริ่มต้นครับพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นสำคัญครับที่ได้มีการนำเสนอผ่านศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้มีการนำเสนอรายละเอียดสำคัญไว้ดังนี้ครับ โดยพลอากาศเอกประภาส สอนใจดีครับผู้อำนวยการศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยืนยันว่าการดำเนินการของรัฐบาลและกองทัพไทย ตลอดช่วงที่ผ่านมายึดหลักความรับผิดชอบ ความรอบคอบ และมาตรฐานสากลเป็นสิ่งสำคัญ โดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน การปกป้องอธิปไตยของชาติ และการลดความสูญเสียของทุกๆฝ่าย นอกจากนี้ครับยังได้มีการกล่าวว่าประเทศไทยได้เข้าร่วมมาตรการหยุดยิงณจุดที่ตั้ง ซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2568 เพื่อคลี่คลายความตึงเครียด และคุ้มครองชีวิตประชาชน โดยยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าการหยุดยิงดังกล่าวบ่ส่งผลกระทบต่ออธิปไตยบ่กระทบเส้นเขตแดน และบ่มีการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงใดๆในพื้นที่ครับ
ในขณะเดียวกันค่ะทางรัฐบาลและกองทัพไทยยังคงตรึงกำลัง และก็เฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงและพร้อมนะคะในการดำเนินการตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ หากมีการละเมิดข้อตกลง หรือกระทบต่อความมั่นคงของชาตินะคะ ทั้งนี้ศูนย์แถลงข่าวร่วมเพิ่นก็ย้ำว่าประเทศไทยนี่บ่แข่งขันด้วยถ้อยคำแต่ยึดข้อเท็จจริง หลักฐานและก็กลไกตรวจสอบสากล เป็นหลักในการดำเนินการและสนับสนุนให้ทุกฝ่ายใส่กลไกที่ตกลงร่วมกัน เพื่อให้การหยุดยิงเป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใส และก็นำไปสู่การลดความตึงเครียดอย่างแท้จริงค่ะ
พร้อมกันนี้ครับได้ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร เอกสารทางการ และแหล่งข่าวที่ตรวจสอบได้เท่านั้น โดยทางรัฐบาลครับสิใส่สื่อสารข้อมูลอย่างต่อเนื่อง รอบคอบและตรงไปตรงมา เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของประเทศในเวทีระหว่างประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลความมั่นคงของชาติ ซึ่งประเทศไทยครับได้ยืนยันว่าการเจรจาการหยุดยิง และการป้องกันประเทศจะดำเนินการควบคู่กันอย่างสมดุล เพื่อมุ่งสู่สันติภาพอย่างยั่งยืน โดยบ่ลดทอนศักดิ์ศรีและอธิปไตยความเป็นชาติครับ